อืม โอเคนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีชาวมหาสมุทรที่แหวกว่ายเข้าดูคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม for dot io หรือ Fall Guys ฉบับ .io นั่นเองนะครับผม ซึ่งมันก็มีเพิ่มระบบ เอ่อ พาร์ทนะครับผมทำภารกิจอะไรพวกนี้นะ แล้วก็มีหมดจัดอันดับนะครับผม นี่ผมก็อยู่ถ้วยที่สี่สิบนะครับ คือเป็นอันดับที่ต่ำเตี้ยมากนะครับ แต่จะไม่ต่ำเตี้ยเท่าไหร่นะครับผม อ่า เดี๋ยววันนี้มา cast เกมกันสองเกมนะครับผมก็คือเกมนี้กับเกม Draw Your Game นะครับผม โอเค ด่านนี้คือ ให้ทำการหลบนะครับผม อ่า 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 นะครับ อ่า อืม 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 เฮ้ย เอื้อ แพ้ตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับผม โอเค เราจะไปดูโฆษณา โดยชื่อใหม่นี้ผมตั้งชื่อว่าชินโมซูมินะครับผม โอเค ก็เป็นชื่อที่ผมเริ่มใช้เป็นประจำแล้วนะครับ เกมต่อไป อันนี้โฆษณาขึ้น โอเคมานะครับ ในรอบที่สองนี้เราจะมาเริ่มต้นใหม่กัน อ่า เป็นด่านนี้เหรอครับ โอเคมา ตัวผมเป็นไดโนเสาร์ใส่ชุด เอ่อ ผู้คุมสควิดเกมนะครับผม เป็นผู้คุมตัวสี่เหลี่ยม อืม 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 นี่ โอเค นะครับผมชื่อขอบชื่อขอบ <laughs> ชิดขอบไว้นะครับผม โอเคมาเราเข้าเป็นคนที่สามนะครับผม แล้วคนที่สี่ก็ตามต่อมา เออเกมนี้จะไม่เหมือน Fall Guys ตรงที่เรา ไม่สามารถที่จะออกไปแมตช์ต่อไปได้นะครับผมจนกว่าผู้เข้าแข่งขัน ตามจำนวนเลขที่อยู่ข้างบนนี้จะเข้าเส้นชัยได้ครบนะครับ โอเคมา อืม อันดับที่สาม โอเคอันนี้ โอเคนะครับผมมาต่อกันด่านที่สองนะครับผมด่านที่สองนี่คือเดิน โอเคครับอ่ะมา คือเราไม่ต้องหวังที่หนึ่งก็ได้นะครับด่านนี้ แต่ก็ขอให้ตามทันก็พอนะครับ เฮ้ย อือหือ พลาดนะครับผม เออปุ่มจะกระโดดย่านไหนครับ ต้องอดทนหน่อยนะ อ่ารอบนี้เราก็แพ้ไปนะครับผม โอเคนะครับผม <laughs> ทำไมรอบนี้แพ้รัวๆเลยนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมมันเป็นแค่เกมเรามาเริ่มต้นใหม่ นะครับผม โอเคนะครับผม มาเริ่มต้นใหม่กับคู่แข่งขันห้าสิบคนนะครับผม อันนี้เป็นด่านที่ต้องขโมยกระดิ่ง ต้องขโมยไอ้เนี่ย จากจากผู้เล่นนะครับผม เฮ้ย อืม เออ ทำในแพทรัวๆเลยฮะเกมนี้ โอเคนะครับผม ไว้วันหลังจะแก้มือนะครับผม แต่ถ้าใครเล่นเก่งแล้วมีเกมนี้อยู่ก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับผม สำหรับเกม for dot io ที่มาในธีมของไดโนเสาร์นะครับ อ่า ก็กลับมาเป็น อี พี ที่ เออ น่าจะเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะ นะครับผม สำหรับเกม เอ้ย น่าจะเป็น อี พี ที่สามดิ อี พี ที่สามแล้วนะครับผม สำหรับเกม Draw Your Game วาดเพื่อเล่นนะครับผม อ่า ก็ตอนนี้ก็ เป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับผมเนี่ยยังไม่ไปถึงไหนเลยนะ แต่ว่าใน การ create นั้นผมได้ create ไว้สองแมปแล้วนะครับผม ก็คือแมป ที่เอา แบบโหมดหลบหนีนะครับผม โดยอ้างอิงจากแมป ก่อนหน้านี้ที่ผมสร้างไว้นะครับผม วิธีชนะก็ง่ายๆนะครับผม ก็คือกระโดดมาตรงนี้ อ่า โดดมาตรงนี้ เสร็จปุ๊บ เนี่ยออกแล้ว นะครับผม ส่วนแมตช์นี้ใครๆก็อาจจะเห็นกันแล้วนะครับผม ก็คือ เราโดดไปตรงนี้ นี่ โอเคนะครับผม อ่า แมตช์นี้ก็ อย่างนี้นะครับ ส่วนในโหมดนี้ ที่ปลดล็อกมาใหม่ก็คือ ระดับ ของ เอ่อ ขอเล่นด่านหลบหนีนะครับผม อืม โอเคนะครับผม อันนี้เขาน่าจะสร้างเป็น เอ่อ บ้านของเขาเองนะครับ ไอ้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  เอ่ออันนี้ผมขอถามเป็นความส่วนตัวนะครับผม คือว่า ใน The Record of Ragnarok ในฝั่ง ของฝ่ายมนุษย์ ชอบตัวละครไหนกันบ้างครับ ส่วนตัวผมชอบเป็นส่วนตัวนะถ้าเป็นฝ่ายมนุษย์ก็ ชอบอดัมนะครับผม ชอบอดัมบิดาของมนุษย์นะครับผม แล้วก็ ชอบ ถ้าเป็นฝั่งเทพผมก็ชอบ ท่านบุตด้าหรือท่านศากยมุนี แล้วก็ เทพองค์อื่นๆที่ เรียกได้ว่า ไม่สู้เพื่อเทพอย่างเดียวสู้เป็นส่วนกลางนะครับผมเออนั้นผมชอบนะครับ แมตช์นี้รู้สึกว่าจะเคยเล่นไปแล้วใน อี พี ที่สองนะครับผม ก็มาเริ่มต้นใหม่กันนะครับผม สำหรับ อ่าโอเค ไอจำได้เลยไอด่าน Google นี้ เราไม่เคยผ่านนะผมด่าน Google อ่ารอบนี้เราต้อง ผ่านนะครับผมทำยังไงก็ได้ให้สี ฟ้าเหลือตัว G และตัว ตัว G และตัว G ใหญ่ โอเคนะครับ รู้สึกว่ายังผ่านไม่ได้นะครับผม ก็มาลองด่านนี้กันเลยนะ ครับผมว่าจะเป็นยังไง ด่านหลบหนีกันเหรอ โอเคนะครับผม ผมว่าทุกคนไปโหลดมาเล่นกันดีกว่านะครับผมและคลิปนี้จะลงในเย็นนี้นะครับอาจจะเล่นไม่ดีเท่าไหร่ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่าเราจะมาปิด ท้ายกันไหม ด้วยด่านนี้เลย ไม่ดีกว่านะครับผม โอเค นั้นเดี๋ยวค้างมาที่แมตช์นี้นะครับผมและมาต่อกัน